16 สิงหา
สิบหกสิงหาสิฮอดนี่ล่ะ
67 นี่
ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็คือผู้โชคดีคือว่านั่นล่ะ
ครับผม
วิ่งหาการันตีล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้วิ่งห้าล้านเปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้อง
เออ
ห้าล้านเปอร์เซ็นต์
นะครับ
อันนี้บ่ได้เอาการบ้านผู้ใด
สนับสนุนสลากกินแบ่งนะครับ
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีห้า
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้ติดห้า
ติดหาไปเด้อ FC เด้อทั้งภาคใต้พุ่นละสุราษฎร์บุหงาเมืองยะลาปัตตานีพุ่นละ
ครับผมวิ่งห้าล้านเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
รอดูคลิปนานแล้วเนอะยังไม่ออก
นะครับ
อืมเขารอดูคลิปนานแล้วเขาโทรมา
ครับโอ้สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เดินทางมาที่วัด
วิ่งห้า
อาจารย์กว้างนะครับอาจารย์กว้างนะครับ
ห้า
งวดที่แล้วนะครับ
หาเขียนเลยเหรอ
ให้วิ่งศูนย์นะครับ แต่ว่ามาติด หลักร้อยนะครับ FC ศูนย์มาจริง แต่ว่ามาไม่เข้าเป้า มาดูงวดนี้อาจารย์กว้าง
ไปอยู่หลักร้อยนี่ไหน
จะให้ตัวไหนนะครับ
โอ้ยแต่มาศูนย์สี่ซะที
เดี๋ยวเรามาดูอาจารย์กว้าง และจะให้สูตรคำนวณอาจารย์กว้างวิ่งเม็ดเดียว ก็ยังไม่หลุดนะครับเลขอาจารย์กว้างยังไม่เคยหลุดนะครับ เดี๋ยวงวดนี้ท่านจะให้ตัวไหนนะครับ สายวิ่งนะครับต้องอาจารย์กว้างนะครับ
ครับ
กราบนมักราบนมัสการพระอาจารย์ครับผม
อ่าเจริญสุขเจริญพร
ครับผม
อืม
งวดที่ผ่านมาก็ถือ
สุย
ก็ถือว่าพลาดไปเนาะ
ก็
แต่ว่าเข้าตัววิ่งอยู่
สายวิ่งนี่คือว่าบ่พลาดเหมือนเถาะอืม
สายวิ่งถือว่าบ่พลาดเนาะ
เออ ได้ได้
ให้ วิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์
แต่ว่าศูนย์ไปอยู่หลักร้อยซะ
ไว้กับซีมาอยู่หลักหน่วยมันหันตัวกันบ่ถือโลดศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก
ครับ
เออนี่มัน
งวดผ่านโอ้ศูนย์
มันเปลี่ยนเปลี่ยนตำแหน่ง
ศูนย์ห้ากะคักเนาะอาจารย์
เออศูนย์หามันดังคักโพด
ศูนย์ห้าดังคักดังแน่
เออดัง ปล่อยตั้งต้นคลิปนำหันแหล้ว
ครับ
อืมแต่ไอ้ตอนหวยออกใหม่ๆโยมก็มาเอาเลยเนาะ
ครับ
วิ่งศูนย์วันนี้มันก็ดังทั่วประเทศนั่นตัว
มันก็เพียกไปอยู่หลักร้อยซะศูนย์เนาะ
อืม แม่นรัฐบาลก็เลยล็อกหนีเรียกอาจารย์ซะ
ศูนย์สี่หนึ่งเนาะไปออกศูนย์สี่หนึ่งศูนย์อยู่หลักร้อย
คันออกหนึ่งศูนย์สี่ไปจังนั้นว้าย
เอาสำหรับ
มีเฮหลายอยู่
สำหรับสายวิ่งเพิ่นนี่เพิ่นถ้าเพิ่นวิ่งศูนย์นี่ได้ได้บ่อาจารย์
ได้ตัวเนาะวิ่งสองแสนก็ได้สี่แสนกูเหลือกำไรอะ
บ่
เออ
ถือว่าถือบ่ครับศูนย์อยู่หลักร้อยเนี่ย
ได้เขาเล่นกันหมดเล่นสามลักเลย
บ่
เออ
อ๋อผมก็บ่ฮู้เนาะผมก็บ่
เล่นสามตัวเลย
ครับ
อืมภายในสามตัวน่ะนะให้มันได้มานะ
ภายในสามตัวนี่
เออภายในสามตัวบนน่ะมามาลักใดก็ได้
ครับถ้ามาศูนย์มาหลักใดก็ได้
จ้ะ
ถือว่าถูก
ถือได้
พี่น้องสายวิ่งอะ
นี่ล่ะเพิ่นถ่าแต่เรียกวิ่งอยู่นะเมื่อไหร่จะลงคลิปว่าซั่นเด้
อ๋อ
เดี๋ยว
เพิ่นก็ได้เนาะครับ ที่ว่าเพิ่นอันวิ่ง200,000นั่นน่ะ
แม่นได้ได้ได้เพิ่นสิมาสร้างสิพากันมาสร้างพระใหญ่อยู่วันที่สิบสองเพิ่นสิมาเบิ่งวันแม่นมาเบิ่งวัดนาเพิ่นสิมาสร้างพระใหญ่อยู่
อืม
สายบุญ
สายบุญ
จ้ะ
สายบุญสายวิ่ง
แม่นสายวิ่งบ่เคยพลาดเนาะ
ครับ
อืม
บ่เคยผ่านบ่ผ่านจากเทื่อ
บ่พลาดจักเทื่อแต่ว่าจับคู่เนี่ย
จับคู่ผิดว่างั้นน่ะ
จะผิดเนาะ
มันบ่สีมันบ่ฮู้จักตำแหน่งนะสีมันต้องมาอยู่หลักหน่วยไหม สี่มาอยู่หลักหน่วยก็
เออไป
เต็มลำกระเทียดอีกคือกันตัว
ไปโพโลอยู่หลักสิบซะติ
อืมอืมสี่มาอยู่ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกเนาะอาจารย์ให้หวยไปปล่อยหวยไปนะ
ครับ
ผิดหลัก
ผิดหลักจ้อย
สี่มาผิด อืม
สี่มาผิดตำแหน่ง
ผิดตำแหน่ง
ครับ
โอ้ เสียดายญาติโยมก็ว่าอยู่บ่เป็นหยังดอกมันก็มีเข้ามีหลุดว่าอาจารย์มันเข้ามาหลายงวดแล้วเนาะอืม
ครับผม แม่นแม่นของอาจารย์เนี่ยถ้าว่าเขาสามงวดสี่งวดติดนี่
บะงวดแรก
จะบาไว้มึง
อืม
บะงวดหนึ่งสองงวดแม่นบ่ครับหรือว่าบางวดเดียว
อืม แม่น นี่ล่ะงวดนี้ก็ต้องเข้า
งวดนี้ต้องเข้างวดสิมานี่
งวดสิมานี่ งวดสิมานี่เข้าแท้การันตีเลย
งวดวันที่
แฮงมั่นใจครับ อืม
ในงวดวันที่สิบหกนี่บ่ครับ
แม่น
เฮ็ดไปคือเก่าเรียบร้อยแล้ว
เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว
เฮ็ดไว้จากสูตรแล้วครับงวดนี้มีตกกันตกตัวใดครับสูตรงวดนี้
สูตรนี่เฮ็ดมาที่วงไว้นี่เนาะ
ครับ มีตัวใดนะครับ
มันชนหาตั้งหาสูตรพู้นน่ะ
สรุปว่า ในวันที่ 16 สิงหานี่เฮ็ดออกมาแล้ว ตก
ตกหา
ตกห้า
วิ่งหาอืม
ถึงห้าสูตรบ่ครับตั้งแต่อยู่สูตร
เป็นสิบพู้นล่ะแต่แต่เฮ็ดมาบัดนี้เอาแบบสูตรตั้ง
อืม เดี๋ยว เดี๋ยวผมเบิ่งก่อน นี่สูตรแรกบ่ครับ
เออ
ตกห้า
แรกเออ
สูตรสองก็ตกห้า
ตกห้า
สูตรสามตกห้า
สูตรสี่ก็ห้า
สูตรสี่ก็ห้า
สูตรห้า
สูตรห้าก็ตกห้า
ใส่ห้า อืม
มาอันนี้อันเดียว
อืม อันนี้เก้า
มาหาเนี่ย
อันนี้เก้า
อืม อันนี้เก้า
อันนี้เก้ามีเก้ามาตัวเดียวนี่เนาะ
แม่นเก้าที่วงไว้เด้ที่สิสิให้โยมนะ
อ๋อ ครับ
อืม
ก็สรุปแล้ว
แล้วก็มาสิมาจับใส่หมู่นี้นี่ ใส่สูตรนี้หานี่นะจับสิจับใส่หาหนึ่งหาสองหาสามหาศูนย์นี่ละนี่ศูนย์นี่
ครับ ครับ
จับใส่ จับใส่ศูนย์
ครับ
จับใส่สี่
ครับ
เออ แต่ว่ามันสิแต่ว่าอาจารย์ก็สิให้ตัวเน้นอยู่ดอกสิเน้นให้อยู่
ครับผมแสดงว่า
บ่ มีอืม
งวดนี้สิให้วิ่งหาตัวนี้
ไว้ก็วิ่งหาแล้วเนาะ
วิ่งหาอืม
วิ่งหาเน้นข้างบนเลยเด้
ครับ
งวดนี้ผู้ใดซื้อเลขข้างล่างติดศูนย์นี่ศูนย์ดับเด้อศูนย์ดับล่าง
อืม
ศูนย์ดับอีก
อืม
อืมศูนย์ดับล่าง
อยู่บนมาครับศูนย์น่ะ
ศูนย์อยู่บนขันมาศูนย์มาบน
ศูนย์อยู่บน
เอานะครับพี่ขอพิจารณาเด้อพี่น้อง
ดับล่างเด้อ
ดับล่างศูนย์อยู่บน
ศูนย์ดับล่าง อืมบ่มาศูนย์ศูนย์มาก็มาข้างบนนะ
วิ่งห้า
อะไรเด้อนี่ <laughs> นี่เฮ็ดตามที่
สูตร
เฮ็ดตามสูตรของอาจารย์เองเนาะนี่เบิ่งสูตรเด้อนี่
แม่น
สูตรเต็ม
นี่ครับสูตรของอาจารย์เอา
เต็มเต็มกระดาษเลย
ให้เบิ่งโดนมาแล้วครับเพิ่นสิแคบเอา
เพิ่นสิแคบเอา
ครับ นี่อย่างนั้นขึ้นอยู่ข้างหลังนี่
พู้นล่ะสั่งลอตเตอรี่มานี่
สร้างมาแล้วบ่นี่
เออเพิ่นเอามาให้มื้อเช้านี่พอดีโยมมาเลยนี่
โอ้
รูดหาเลยเด้นี่
รูดหาบ่ครับนี่
รูดหาล้วนๆตัวนี้
อืม
รูดหาเอาใส่ครับของอาจารย์งวดนี้ อาอาจารย์ให้วิ่งห้าเนาะครับเนาะ
เออหาวิ่งหานี่
วิ่งห้า
อาจารย์นี่ให้หาศูนย์นี่ลอตเตอรี่หาหนึ่งไล่มาเลยนี่หาสองหาสามหาสี่หาหาบ่มี เอาหาหกนี่หาเจ็ดหาแปดโอ้หาเก้าสี่ใบเลยตัวนี้สี่ชุด
โอ้ แสดงว่ารูดห้า
รูดห้า
รูดหาเด้องวดนี้เด้อสาย
รูดห้า
รูดห้า
รูดนั่นเห็น
รวบเนาะรวบกินแน่นอน
รวบรวบเลย
อ่า
สลากกินแบ่ง
ครับเอา
อาตมาบ่ซื้อใต้ดินนะเพิ่นซื้อเอา
ครับผมสลับ วิ่งห้าจับคู่สามตัวมีอยู่สามชุดสามหางเนาะครับอาจารย์
เออห้าถึงสามตัวนะ
ครับผมสามตัวมีเจ็ดศูนย์ห้าสามศูนย์ห้า
อืม
เก้าศูนย์ห้า
อืม
สองตัวนี่อาจารย์ตัดออกมาก็คือมีห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่นะครับ แล้วก็มีตัวเน้นให้เนาะ
อืม
แม่นไหมครับ
แม่นมีกับตัวเน้นให้ล่ะ
เอาพี่น้องเดี๋ยวจดไว้ให้เด้ออันนี้
สิเน้นให้ห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าก็ห้า
เน้นเน้นหาศูนย์ศูนย์หา
เออ ก็ห้าสามสามห้าแค่นั้นละ
ก็หา ตัวเน้นเนาะ
ตัวเน้น
สำหรับสามตัวแล้วครับอาจารย์
สามตัวก็
เน้นตัวไหนครับ
สามตัวเอาเก้าศูนย์ห้า
สามตัวเก้าศูนย์ห้าเด้อทุกคน
เออ
นี่
ศูนย์นี่บ่มาล่างเด้อศูนย์มาบนอย่าไปซื้อเด้อข้างล่างศูนย์
คนซื้อ
อืมซื้ออืม
ล่าง บ่ได้เงิน
บ่ได้เงิน
ต้องซื้อบนเท่านั้น
อืม
เอาพี่น้อง
ศูนย์ดับล่าง
โชว์เลยอ่ะ
นี่ เอาตามนี้เลย
อืมรูดเลย
16 สิงหา
แคป
67
ซื้อหยังก็ได้
อาจารย์กว้างนะครับ วิ่ง 5 ล้านเปอร์เซ็นต์สามตัว
อืม
705 305 เน้น 905 นะครับ
เอาไว้เพิ่นแคปเนี่ย
แคปแคป
สามตัวเด้อนี่สำหรับสองตัวนะครับ มีหาศูนย์หาหนึ่งหาสองหาสามหาสี่เน้นหาศูนย์กับหาสามนะครับ
อืม นี่ก็เป็นแค่แนวทางเด้อ
ครับผม
บ่แม่นแนวม่อน
เป็นแนวทาง
ให้เป็นแนวทางเนาะอาจารย์เนาะหาหยิบจากกับสลากกินแบ่ง
แม่นบ่ เออแม่น ผู้ใดวิ่งหานี่บ่ถือแข้งผัวสิบอก
<laughs> แต่วิ่งหามาถือแข้งหัวแท้
เออ
โอ
ประตูแข่งผัว
้เอานะครับพี่น้อง
คันผัววิ่งก็บ่ถือแข้งเมีย
อืม
วิ่งหานี่ การันตีมาล้านเปอร์เซ็นต์
การันตีมาล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
สายวิ่งนี่เพิ่นสิมาเฮ็ดสร้างพาใหญ่บ่ครับ
แม่นสายวิ่งสายวิ่งสายรูดนี่ล่ะ
เพิ่นก็ถือนำอาจารย์สุงวดเนาะ
แม่นก็ถือซุงวดเนาะสายวิ่งนะ
วิ่งวิ่งบ่เคยพลาดจักเทื่อ
บ่เคยพลาด
สำหรับสายวิ่งสายรูด
ให้ตัวเดียวซ้ำเด้บัดนี้แม่นบ่เออ
ครับงวดนี้ให้ตัวเดียววิ่งตัวเดียว
มีแต่ให้ตัวเดียวบ่ให้ฮอดสองตัวคือเขาเจ้าเด้อ
ครับวิ่งตัวเดียวเด้องวดนี้นะครับ
วิ่งตัวเดียว อัดไปเลย
อัดไปเลย
มีกำลังทรัพย์เท่าใดวิ่งไปโลด
ครับ
อืม
บ่พลาดนี่คือเก่าสำหรับสายวิ่งนะครับ
บ่พลาด อืม
ให้วิ่งห้าตัวเดียวเม็ดเดียวหางเดียว
อืม ผู้ใดเห็นคลิปนี้คือผู้โชคดี
ครับ
วิ่งห้ามั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยล่ะ
ถ้าอาจารย์ให้ตัวเก่านี่เนาะเนาะอาจารย์เนาะ
ขุมทรัพย์พญานาค เอาก็เลขตัวเก่าก็ยังว่า มันมันมาเฮ็ดได้ตัวเก่าดิ
อืม
อืมมันมาเด่นหาเลยนะ
ให้ตัวเก่าคือเก่า
อืมก็ลงไปใน story ก็05แหล้ว
อืม
อืม
วิ่งห้าล้านเปอร์เซ็นต์เด้อนะครับ
ศูนย์ อืม
วิ่งห้าล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ
วิ่งห้าเด้อผู้ใดเห็นคลิปนี้คือผู้โชคดีนั่นละคือเก่าล่ะสายวิ่ง
อาจารย์กว้าง
สายวิ่งก็บ่ถือจะแค่ห่วงกับผู้นอนหลับคือเก่าเนาะ
เออ อืม อืม โยมแม่น้อย สงขาวิ่งห้านะ ไม่เปลี่ยนหวย
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
เออโยมแม่ต้อยแม่น้อย อืม
คือเลขพระอาจารย์ไม่เปลี่ยน
บ่เปลี่ยนเออเออมัน
เพราะว่าเป็นเลขสูตรเนาะ
เลขสุบ่เปลี่ยนดอก
ไม่มีเปลี่ยน
ปล่อยไปแล้วเดี๋ยวก็มื้อเลขสิออกอาจารย์ก็สิไปบนภูมิเจ้าที่ให้ดอกให้มันออก คือว่างั้นก็ไปบนให้มันติดจั่งใดให้ศูนย์มาวะ
ครับ
มาอีหลีตัว
มาศูนย์อยู่ดี
เออเนี่ยก็สิไปบนเพิ่นเด้นี่ไอ้มื้อเลขออกก็สิไปบนให้มันมาหา
จุดทูบอีกคือเก่าเนาะ
จุดธูปอืมจุดธูป
เพื่อได้ตรงกับเลขอยู่ในนี้เนาะครับ
แม่น
เอา
จุดธูปได้705เนาะงวดที่แล้ว
ครับ
เออก็เลยให้705ไว้อีกนี่
เอาสำหรับ
305 905
สองตัวล่างนะครับอาจารย์ ก็ให้แต่บนแทนวันนี้
ก็มัน
บ่ท่านได้คำนวณบ่ครับหรือจังใด
บ่บ่จังมาก็อีกคลิปหลังหาได้เลขนิมิตฝันแหน่จังคลิปหลังก็ค่อยมาเอาอันเลขล่าง
รออ๋อ โค้งสุดท้าย
อืม
เออโค้งสุดท้ายเด้อ
เลขล่าง
ครับ
คลิปคลิปโค้งสุดท้ายจังมาเอา
FC พิมพ์คำว่ารอก่อน
อันนี้ก็ไปหยิบจับรัฐบาลฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้
ครับ
เด้อ FC เอ้ยนี่จังใดพระอาจารย์ว่ามาแท้หาถึงรางวัลที่หนึ่ง
ครับอาจารย์จะไว้เต็มกำมือเลย
เออ นี่เนี่ยแต่ว่าอาจารย์เอามาหมดแล้วนี่รูดหาเลยนี่
รูดหาเลยเถอะ
รุ่นห้า
ห้าห้าศูนย์ฮอดหาเก้าอ่ะ
หาศูนย์หอนหาเก้าเรียบร้อยแล้ว
หาศูนย์ฮอดหาเก้าเด้อ FC ทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับ
เพิ่นเอามาให้มื้อเช้านี่
สายวิ่งสายรูดนะครับ ผมไม่เคยพลาดนะครับ
อืม
อาจารย์กว้างอ้าวพี่น้อง
อืม
จดไว้แคปไว้นะครับผมอ่าจดไว้แคปไว้เด้อ
อืม
สำหรับแนวทางอาจารย์กว้างนะครับให้
ถือล้านเปอร์เซ็นต์
เอานะครับ
ถึงวิ่งถึงนี่ล่ะ
ครับ
อืม
ก็ให้พี่น้อง
จังไดก็ต้องมาหวยงวดนี่ถือกมันบางวดวังหันนี่
ครับ
งวดวังหันถือแต่เลขวิ่งงวดนี้มันสิเข้าเต็มลำกระเทียดคือเก่าล่ะฟ้องๆไง
ครับผมสาธุสาธุสาธ
เออขุมทรัพย์พญานาค
ครับ
เข้าแท้ล่ะ
ก็สาเข้าเทศแล้วก่อนนี่
ุ
อืมเข้าแท้ผู้ใดเห็นคลิปนี้คือผู้โชคดีสิได้
อาจารย์มา
ครับ
มาร่วมกันสร้างพระใหญ่
ครับผม
อืม
โอเคครับ อ่ะ
อืม
กรารนมัสการครับผม
ครับ
เอ่อ
สาธุสาธ
สาธุสาธุครับอาจารย์ครับ
ุสาธุ
เจริญพรเจริญสุขอยู่ดีมีแห้ง